หลักสูตรอนุปริญญาสาขาการศึกษาปฐมวัย เป็นหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการของผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัย ส่วนสาขาปฐมวัยจะเรียนกันอย่างไรบ้าง เราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัตชาวานอ นักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัย ก่อนที่ดิฉันจะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ดิฉันได้คิดว่าครูปฐมวัยเป็นอาชีพที่เรียบง่ายสบายมากๆ แต่เมื่อดิฉันได้เข้ามาศึกษาที่นี่แล้ว ความคิดดิฉันเปลี่ยนไปทันทีค่ะ ดิฉันได้ค้นพบว่าเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นอายุที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเด็กปฐมวัยจะมีการพัฒนาที่รวดเร็วที่สุดนะคะ เด็กต้องมีการพัฒนาให้ครบทั้ง 4 ด้าน พร้อมๆไปกับกิจกรรมที่เด็กเล่น นั่นก็คือการบูรณาการให้ครบทั้ง 4 ด้านนะคะ ด้านร่างกาย สติปัญญา ด้านอารมณ์จิตใจ แล้วก็ด้านสังคมนะคะ เมื่อเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็จะมีวิชาความเป็นครู วิชาการอบรมเลี้ยงดู แล้วก็วิชาพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยนะคะสำหรับท่านใดนักศึกษาท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจที่อยากจะเข้าด้านการศึกษาปฐมวัยนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ท่านได้รับความรู้ไปเต็มๆเลยค่ะ
สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยนะคะ เราจะเปิดรับสมัครที่หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ และหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลกค่ะ เอกสารในการสมัครเรียนนะคะ มีใบสมัครค่ะ รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูป สำเนาวุฒิบัตรการศึกษาพร้อมฉบับจริงจำนวน 2 ฉบับค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน 1 ฉบับ สำเนาบัตรประชาชนจำนวน 1 ฉบับค่ะ และสำเนาบัตรประชาชนของบิดา มารดา หรือผู้ปกครองจำนวน 1 ฉบับค่ะ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ncc.ac.th หรือจะเข้าไปดูที่เพจวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสก็ได้นะคะ